คาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะโมตัสสะภะคะวะโอตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธสระณทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธทางแคลคลาดธรรมังแคลคลาดสังฆังแคลคลาดสตรูภัยพานวินาศสันติณกาโรกุตโกสันโทสิโรมัชเชโมกาโร โกนาคมมโนนานาจิตเตพุทธกาโรกัส,สโปพุทโจะทเวเนเตทากาโรสีสักยะมุนีโคตโม ο, ยักันเนยักาโรอริยะเมตรโย ο, ชิวหาทีเตปัญจพุทธานัมามิหังพุทธบูชา มหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังคบูชามหาโพควะโหอรหังพุทธโธอิติปิโสภัควานะมามิหัง